สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวิรัต ยิ้มวิชัยประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาประจำศาลสำนักงานศาลยุติธรรมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ครั้งแรกโอกาสนี้นายพินิจสุเสารัตน์เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนายวิชัยอริยะนันทกะเลขาธิการประธานศาลฎีกาและนายสราวุธเบญจกุลรองเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
ตามที่ ผู้ที่จะทำหน้าที่ ผู้พิพากษาศาลฎีกา <coughs> ได้ปฏิญาณตน อย่างเข้มแข็งนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่า บ้านเมืองต้องมีผู้พิพากษา บ้านเมืองต้องมีผู้ที่ รักษาความ ยุติธรรม ต้องมีศาล เพื่อที่จะรักษาความความยุติธรรมนี้ ซึ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่า ใน บ้านเมือง ถ้าไม่มีความยุติธรรม บ้านเมืองก็จะ ล่มจม และสำคัญท่านทั้งหลายได้ตั้งใจ ที่จะ ทำหน้าที่นี้ ที่ท่านท่าน จะทำหน้าที่ ท่านได้เตรียมตัวไว้แล้วอย่างดี คือท่านได้ เรียนรู้ และเตรียมตัว ที่จะ ทำหน้าที่ หน้าที่นี้ เป็นการทำ สิ่งที่เป็น เป็นความยุติธรรม คำว่ายุติธรรมนี้ หมายความว่าเป็นคนที่ จะวางตัว ที่ดี วางตัวที่ ตรง วางตัว ที่จะ ทำอะไรที่ตรงไปตรงมา ในในโรงศาลเอง ก็จะต้องทำ แต่นอกโรงศาลก็จะต้องทำ ทุกแห่ง ท่านจะต้อง ทำตัวให้ดี ให้ยุติธรรม เพราะว่า ผู้ที่เป็นผู้พิพากษา เป็นตัวอย่าง ของ ความดี ความดีของ ผู้ที่จะวางตัวให้ ให้ดีคือ วางตัวให้ ตรง วางตัวให้ ยุติธรรม คือวางตัวให้ ให้ดี ไอ้ดีนี่ลำบาก เพราะว่า ถ้าทำ อะไรที่ ตรงไปตรงมา ก็ไม่แปลกไม่ไม่ ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา แต่ไอ้ปัญหาอยู่ที่ว่า ความตรงไปตรงมาเนี่ยอยู่ที่ไหน ความตรงไปตรงมาคือ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะ ท่านท่านจะทำในเวลา ทำหน้าที่ และ นอกหน้าที่ จะต้องวางตัวให้ดี ก็หมายความว่าแต่ละท่าน จะต้อง พยายามที่จะ ทำเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน ทำเป็นตัวอย่างที่ดี คือถ้าถ้าทำ อะไรก็ตามท่านต้องทำให้แสดงให้เห็นว่า ไม่มีอะไรเหนือความยุติธรรม บางทีคนที่เป็นผู้พิพากษา เข้าใจว่าจะทำความยุติธรรมนั้น เวลาขึ้นศาล ในโรงศาล แต่ไม่ใช่อย่างนั้น จะต้องทำตัวอย่าง ในเวลาทุกเมื่อ ถ้าทำ ตัวอย่างในเวลาทุกเมื่อ นั่น ถือว่าเป็นผู้พิพากษาที่ดี ก็ อันนี้ พูดยากว่าจะทำยังไง การที่เป็น ตัวอย่างที่ดี สำหรับ คนได้เห็นว่า มีผู้พิพากษาใน โรงศาล แล้วก็นอกโรงศาลด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ลำบาก เพราะว่า ถ้า ท่านวางตัวให้ดีนอกโรงศาลด้วยอันนั้นจะเป็น ความเป็น ผู้พิพากษา ที่ครบถ้วน ถ้าท่านทำอย่างนั้นได้คนก็เชื่อถือ ถ้าคนเชื่อถือได้ ก็หมายความว่า ประเทศชาติมี มีคือมีแปรได้ทุกเมื่อ อันนี้สำคัญ ฉะนั้นก็ ขอให้ท่าน ได้วางตัวให้ดี สิ่งที่ได้เรียนรู้ไว้ สิ่งสิ่งที่ได้ ฝึกฝนไว้ ให้ปฏิบัติดีทุกเมื่อ อันนี้สำคัญ ถ้า ปฏิบัติตนให้ดีทุกเมื่อ ก็จะทำให้มีหลัก มีเกณฑ์ในบ้านเมือง อันนี้ที่สำคัญ ถ้าทำ ทำอย่างนี้ ทุกคน ประชาชนทุกคน ก็จะรู้ว่าในบ้านเมืองมีความยุติธรรม แล้วก็ท่านก็เป็นตัว ตัวอย่างของความยุติธรรม เป็นสิ่งที่ทำยากเพราะว่า จะต้อง มีความรู้ จะต้อง มีความ สามารถในตัว ฉะนั้นก็ ที่พูดซ้ำซากอย่างนี้ ก็เพราะว่า เป็นสิ่งที่ยาก ที่จะวางตัวให้ ยุติธรรม ถ้าทำตัวให้ยุติธรรม ประชาชนจะเห็นว่า ในเมืองในบ้านเมือง มีคนที่ ที่ดีเป็นคนที่ เป็นประกันของความยุติธรรม แล้วถ้าทำได้ ก็เชื่อว่าบ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ ฉะนั้นก็ ที่ขอร้องให้ท่าน เป็นตัวอย่าง เป็นสัญลักษณ์ ของความยุติธรรม ก็จะ เป็นสิ่งที่ ช่วยบ้านเมือง ให้ปลอดภัยปลอดปลอดภัยปลอดภัยได้ แต่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ง่าย เพราะว่า ต้องเสียสละมากๆความเสียสละนั้นของ ผู้ เป็นผู้พิพากษา เป็นสิ่งที่ทำยาก แต่ถ้าทำได้ ท่านก็เป็น ตัวอย่างของความดี ท่านจะเป็น ผู้ที่ เป็นประกัน ของความ ยุติธรรมของ ศาล และจะเป็นผู้ที่ สามารถที่จะรักษา ความยุติธรรมใน บ้านเมือง ถ้า ทำได้แล้ว ท่านก็เป็นผู้ที่ ได้ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่ช่วยบ้านเมืองให้อยู่ได้ให้ปลอดโปร่งได้ ก็ขอให้ท่าน ได้พยายามทำ เพื่อที่จะให้ บ้านเมือง มีความ มีคือมีแปรอันนี้ขั้นว่ามีคือมีแปรก็หมายความว่ามีความสุขความ ความ ที่ มียุติธรรม ถ้าท่านรักษาความยุติธรรมได้แท้ๆท่านก็เป็นผู้ที่ เรียกว่าท่านเป็นผู้ที่ได้ทำได้ช่วยบ้านเมืองให้อยู่ได้ ถ้าไม่มีความยุติธรรมในบ้านเมือง อยู่ไม่ได้ เพราะว่าคนก็สงสัยอยู่เสมอ จะต้องให้ไม่มีความสงสัยในบ้านเมือง ในบ้านเมืองนี่ต้อง มีแต่ความยุติธรรม ฉะนั้นก็ ขอร้องให้ท่าน พยายามนะท่าน ให้ท่านรักษาความยุติธรรมแท้ๆแล้วก็ รักษา ซึ่ง สิ่งที่ยากมาก แต่ เชื่อว่าท่านตั้งใจจะทำ ฉะนั้นก็ขอให้ท่าน ตั้งใจ รักษาความยุติธรรม ในบ้านเมือง ในการรักษาความยุติธรรมในบ้านเมืองนี้เหมือนว่าง่ายๆเพราะว่าท่านเป็นผู้พิพากษา แต่ว่าถ้า เว้นจากความเป็นผู้พิพากษาสักนิดเดียว ก็จะ ทำให้เสียหาย ฉะนั้นก็ขอให้ท่านรักษาความยุติธรรม ในบ้านเมือง ท่านได้ เรียนรู้ ท่านได้ฝึกฝนมา ด้วย การเรียนแล้วก็ด้วยการ ปฏิบัติ ท่านก็คงคงทำได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ง่าย แต่ว่าถ้าท่านทำได้แล้วท่านจะเป็นเรียกว่าเป็นวีรบุรุษ ของบ้านเมือง เป็นผู้ที่ รักษาความยุติธรรม ฉะนั้นก็ขอให้ท่าน วางตัวเป็นวีรบุรุษไม่ได้ไม่ใช่ว่าวางตัวเป็น แต่ว่า ถือตัวว่าเป็นวีรบุรุษของบ้านเมือง จะต้องรักษาความยุติธรรม ความสะอาดความเรียบร้อย ของบ้านเมือง พูดอย่างนี้ก็เหมือนว่า ให้ท่าน รับรับ ความ รับ หน้าที่อยู่บนหัวของตัว ก็เป็นอย่างนี้ที่ขอขอร้อง ท่านรับรับ ความดีอยู่บนตัวเอง ทุกเมื่อ ทั้งในโรงศาลทั้งนอกโรงศาล ขอขอให้ท่านสามารถที่จะทำ ดังนี้ เพื่อที่จะให้บ้านเมือง อยู่เย็น อยู่รอด ท่านก็อาจจะนึกในใจว่า ทำไม ท่านจะต้องรับในนี้อยู่บน เป็น ภาระต้องรับเพราะว่าท่านได้เลือก ได้เลือกหน้าที่นี้ แล้วก็เมื่อเลือกหน้าที่นี้ต้องทำ ต้องทำให้ดี ฉะนั้นก็ขอให้ท่าน เมื่อเลือกหน้าที่ ท่านต้อง ทำหน้าที่ ก็ ทำหน้าที่ให้สำเร็จ เรียบร้อย มีแต่ หน้าที่ ท่านคงนึกว่ามีแต่หน้าที่ใช่ท่านมีหน้าที่ แล้วก็ถ้าทำได้แล้ว ท่านมีความพอใจ ท่านจะมีความพอใจแล้วก็ท่านจะ เป็นผู้ที่ คนนับถือได้ ไอ้ความที่คนนับถือนี่สำคัญมาก อาจจะนึกว่า ตัวเองเป็นคนที่มีคนนับถือไม่ใช่ ไม่ใช่ของที่ง่าย แต่ถ้าถ้าทำให้คนนับถือได้แล้ว ท่านเองจะ สามารถที่จะ มีความพอใจ แล้วก็ตลอดต่อไป ดังนั้นก็ขอให้ท่าน รักษาความศักดิ์สิทธิ์ของ ศาล ความศักดิ์สิทธิ์ของความยุติธรรม ก็ขอให้ท่านทำสำเร็จ แล้วถ้าทำสำเร็จแล้วท่านจะ มีความดีตลอดชีวิตต่อไป ถึง ตั้งแต่ ต้นจนปลาย ท่านได้ทำ หน้าที่ผู้พิพากษา ท่านทำหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ แล้วก็ถ้า ถ้าทำได้แล้ว ท่านก็เป็นคน เรียกว่าเป็นคนดีเป็นคนที่ คำคำว่าคนดีเนี่ยดูเหมือน พูดง่ายๆ แต่ว่าไม่ใช่ง่าย คนดีเนี่ยเป็น ความดีและคนดี ต้องรักษาไว้ ฉะนั้นก็ขอให้ท่านเป็นคนดี เป็นคนที่สามารถ เป็นคนดีแล้วท่านจะมีความภูมิใจ มีความภูมิใจ ก็ รักษาความดีเป็นผู้ที่รักษาความดีในประเทศชาติ ก็ขอให้ท่านสามารถที่จะรักษา ความเป็นผู้พิพากษาตลอดรอดฝั่ง จนกระทั่งแก่เฒ่าก็ ก็เป็นคนดี ทุกคนที่รักษาความดีได้ ตั้งแต่ทำหน้าที่ เข้าเข้าทำหน้าที่จนกระทั่ง จนกระทั่งแก่เฒ่าและจนกระทั่ง จนจนกระทั่งตาย ก็ ถือว่า เป็นเกียรติ นะถือว่า ท่านตายได้สบาย ฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ มี ความสามารถ ที่จะ เป็นคนดีจนตั้งแต่ต้นจนปลาย แล้วเป็นคนดีตั้งแต่ต้นจนปลายได้อะไร หมายความว่าท่านตายสบาย ถ้าหากว่าท่าน เกิดสบาย แล้วก็มีชีวิตที่สบาย และตายสบาย ท่านมีบุญมาก เป็นคนที่มีบุญ เป็นคนที่ เป็น ถึงบอกตั้งแต่ต้นแบบเป็น เป็นวีรบุรุษ เพราะนั้น ก็ขอให้ท่านสามารถที่จะเป็น วีรบุรุษ ทำให้ประชาชนนับถือ เราทำให้ประชาชน ถือว่ามีคนดีในในชาติบ้านเมือง แล้วก็ท่านก็ ไม่ ไม่เกิดมาดีแล้ว ทำงานดี และจะตายดี ก็หมายความว่าขอท่าน ได้ทำประโยชน์เต็มที่ ตามที่ท่านได้ เปล่งวาจา เพื่อ ทำความดีแล้วท่านก็ไม่มี ไม่มีอะไรที่จะ อับอายได้ มีแต่ ความดี อยู่ในตัวตลอดชีวิต ขอให้ท่านท่าน ทำหน้าที่สำเร็จ แล้วก็ ท่านมีความสำเร็จในชีวิต จะทำอะไร ก็ไม่ต้องอาย ที่จะทำดี ขอให้ท่าน ประสบความ สำเร็จในหน้าที่ ซึ่ง เป็นหน้าที่ที่มีเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็ท่านก็ จะ รู้สึกว่า ไม่มีใคร ตำหนิได้ ก็ขอให้ท่านรับความสำเร็จในการเป็นผู้พิพากษา ที่ครบถ้วนที่ดีที่งาม